กรณีคุณปารีณาภาพประกอบเนื่องจากไปสัมภาษณ์ช่องPPTV เดี๋ยวก็ลิขสิทธิ์อีกอ่ะ
ค่ะ
ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น มันก็ต้องเป็นภาพเก่าเท่านั้นแหละใช่ไหม
ค่ะ มีภาพจำของคุณปารีณาภาพหนึ่ง
เกมรักทรยศว่าไม่ใช่ เมื่อดูส่งคลิปละครอะไรมาตอนนี้ น้องไบร์ทพูดที่คุณปารีณาเขียนว่ายังไงนะ
คุณปารีณาเขียนเอาไว้ว่า คลิปปารีณาส่งกำลังใจให้พลเอกประวิตรแล้วก็แท็กที่คุณปารีณาไปให้สัมภาษณ์ไว้นะคะบอกเคยเห็นคุณลุงเศร้าเพียงเลือกตั้งซ่อมภาคใต้แพ้ทุ่มทุนทุ่มกายทุ่มใจทุ่มอำนาจพิเศษลงไปในพื้นที่ก็แพ้เชื่อว่าวันนี้หมดโอกาสเป็นนายกรู้สึกทั้งเห็นใจทั้งสะใจ
ฮะ
รู้สึกทั้งเห็นใจทั้งสะใจเพราะวันนี้คุณลุงได้สัมผัสกับความพ่ายแพ้เสียดายไม่ได้สัมผัสรสชาติของการถูกอำนาจรัฐคุกคามการถูกตำรวจด่าการพูดจาไม่ดีกวนทีนการใช้กำลังติดตามปารีณาไปทุกหนทุกแห่งช่วงเลือกตั้งพี่ชาย น้ำตามันไหลทำกันได้อย่างไรไม่เหลือเยื่อใยหัวใจสลายที่ผ่านมาอดทนยอมรับสภาพเบี้ยมาโดยตลอดแต่โดนคุกคามขนาดนั้นจิตใจทำด้วยอะไร แล้วก็แฮชแท็กสัตตะถันดร
คือคุณปารีณาน่าจะอาจอั้นนะ
ค่ะ
คือเขียนด้วยความแค้นเลยใช่ไหม
แล้วตอนที่เธอให้สัมภาษณ์ก็คือเธอก็บอกเธอก็โดนมาทุกรูปแบบนะคะหมายถึงช่วงเลือกตั้งอะค่ะคือเธอโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตแล้วก็ไปช่วยพี่ชายหาเสียงก็ปรากฏว่ามีลักษณะที่
พี่ชายลงภูมิใจไทย
เธอกล่าวหาว่าพี่ชายถูกอำนาจรัฐคุกคามตัวเธอเองด้วยก็โดนตำรวจด่าโดนพูดจาไม่ดีโดนการกวนทีนเนี่ยค่ะแล้วก็เอากำลังติดตามเธอไปทุกหนทุกแห่งเธอบอกอย่างนี้ เธอก็คงรู้สึก อัดอั้นอยู่ในใจ
อ่ะ เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์บอกไม่มี ไอ้ที่บอกว่าปมงัดกันคุณปารีณาใช้คำว่างัดกัน
ค่ะ
แล้วนี่คือการกลับมาของพลเอกประยุทธ์เลยนะจะบอกให้ กระดูกเบอร์ใหญ่จริงๆหรือกระดูกใหญ่กว่าเยอะเลยนี่หมายถึงพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรใช่ไหม
ค่ะ เมื่องัดกันนะคะเธอใช้คำอย่างนั้นน่ะกระดูกทางท่านพลเอกประยุทธ์ใหญ่กว่า บอกอย่างนั้นนะคะ
และน้องไบรท์ดูขวามือของพลเอกประยุทธ์เนี่ยใครเนี่ย
คุณทิพนัน
ช่วงก่อนหน้าเนี่ยฟาดกับเพื่อไทยอย่างเมามันเลยนะ น้องไบรท์จำได้ไหม
ค่ะ
คุณทิพนันสิริชนะเนี่ย จำนำคงจำนำข้าวจำได้เปล่า
ค่ะ
หรือประเด็นไหนเนี่ยเรียกว่า คุณธนกรเนี่ยโฆษกก็จริงแต่ว่าคุณทิพนันเนี่ยรองโฆษกแต่ในทางการเมืองมีความดุเดือดสูงมาก จำได้ไหม มันก็คือการเมืองอะนะ
ค่ะ
การเมืองโลกมันกลม อยู่รวมไทยสร้างชาติถูกไหม
ใช่ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติ แล้วนึกดูนะ ท่านผู้ชมสังเกตอยู่ข้อหนึ่งผมก็เป็นคน คือนิสัยไม่ดี นักข่าวถามถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องไปลองถามสิ จะสร้างประเพณีใหม่ไหม
จะริเริ่มประเพณีใหม่ไหมว่านายกคนใหม่ต้องมาคุยกันที่ทำเนียบก่อนจะรับหน้าที่ต่อ
ก่อนหน้ายุคคุณพิธาตอนนั้นเป็นยังไง ไล่กันแทบแย่
ค่ะ
และอีกฝั่งนึงก็บอกจะมาไล่อะไรดูตัวเองก่อนได้เป็นหรือเปล่าถูกไหม แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ว่ายังไง
ขอดูสถานการณ์ก่อนค่ะท่านตอบอย่างนี้นะคะ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนลองถามสิ
คือ มัน
จะเชิญว่าที่นายกมากินข้าวมาคุยกันที่ทำเนียบไหมริเริ่มประเพณีใหม่
ค่ะ
ท่านนายกตอบสั้นๆขอดูสถานการณ์
ค่ะ
ขณะที่คุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ท่านผู้ชม นี่ก็หาแล้วจะไปหาเจอยังไงลีมกว่าเนี่ย
จะยืนหาอันไหนคะ
คุณเศรษฐา
ค่ะ
ก็ถูกถามเรื่องนี้เหมือนกันน้องไบร์ทพี่จะบอกให้
นี่
ใครจะไปหาเจอ เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เกียรตินะต้องให้เกียรตินะ
ใช่คือ เรื่องครม.ค่ะบอกว่าเข้าทำเนียบเนี่ยเดี๋ยวรอเข้าถวายสัตย์ก่อนต้องให้เกียรติพลเอกประยุทธ์
นั่น ก็แปลว่ามันเคินคนละบรรยากาศกับยุคก่อนหน้า นี่หมายถึงหลังเลือกตั้งใหม่ๆ
ค่ะ
เราเปรียบเทียบได้ชัดเจนเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหม ครั้งนั้นเนี่ยมีแต่บอกโอ้โหโต้กันดูเดือดแต่ครั้งนี้ ดูสถานการณ์คุณเศรษฐาบอกไง
คุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องการเข้าทำเนียบเนี่ยเดี๋ยวรอเข้าถวายสัตย์ก่อนต้องให้เกียรติพลเอกประยุทธ์ค่ะ
ตามคำเรียกร้องท่านผู้ชมบอกปิดเพลงเถอะปิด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 เพลงลงเพลงลง เพลงลงน้องใบร้องแทน
<laughs>
มีเพลงอะไรบ้างเนี่ย
เราจะทำตามสัญญา
ไม่เอาแล้วอันนั้นเปิดได้ไม่มีปัญหามีเพลงอะไรพอจะเข้าสถานการณ์